สวัสดีนะทุกคนผมช่างไบร์ท วันนี้จะมาสอนการดัดท่อนะครับเป็นการดัดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับ อ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นสิ่งกีดขวางนะครับ กล่องพักสายสองคูณสี่ผมไม่ได้ใช้แล้วสองอันนี้คือไม่ได้ใช้แล้วก็เลย นำมาสาธิตให้ชมกันนะครับสองคูณสี่อันนี้เป็นหกคูณแปดนะครับ ลักษณะการดัดก็คือ ท่อมันอยู่ในระยะก้ามปูแบบนี้นะครับแล้วก็ดัดขึ้นมา แล้วข้ามไปแล้ว slope ลงแบบนี้นะครับ ท่อมาอย่างนี้ slope ขึ้น ข้ามไปแล้ว slope ลงแบบนี้นะครับเป็นการดัดข้ามสิ่งกีดขวาง โอเค วันนี้ท่อที่จะมาสาธิตก็คือท่อขาวขนาดสี่หุ่นนะครับ ขนาดสี่หุ่น หนึ่งทับสองนิ้วนะครับ สปริงก็ต้องใช้ สี่หุ่นนะครับเป็นขนาดของมัน สปริงอันนี้คืออะไรสปริงดัดท่อครับมันสามารถโค้งงอได้อิสระนะครับ ก็คือเราจะเอาสปริงเนี่ยใส่ไปในท่อแล้วเราก็ทำการดัดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนการวัดระยะนะครับ อันดับแรก ก็ เดี๋ยวจะสาธิตอันนี้ก่อน อย่างอันเนี้ย ช่วงที่จะข้ามมันสั้นครับและสปริงมันยาวเนี่ย สามารถใส่สปริงไปและดัด แบบว่าทีเดียวเลยที่ไม่ต้องถอดสปริงได้เลยครับอันนี้ แต่อันนี้ มันยาวแล้วก็มันสูง สปริงดัดทีเดียวจะไม่พอนะครับอันนี้ต้องดัด สองรอบใส่สปริงสองรอบโอเค อ่าเดี๋ยวอันนี้วัดระยะนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับท่อจะมาแนวนี้ ก็วัดเฉียงขึ้นมาแบบนี้เลยครับ คือระยะที่จะ slope ขึ้น อย่างในตัวอย่างอันนี้ประมาณ สิบเอ็ดเซนนะครับสิบเอ็ดเซน สิบเอ็ดเซนนะครับ แล้วก็ระยะนี้ สิบสี่เซนนะครับอันนี้ก็ สิบเอ็ดเซนมันจะได้ slope เท่ากันนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้คือปลายท่ออันนี้คือ มือเราจะจับดัดนะครับ ถ้าเกิดมันสั้นมันก็จะยาก ถ้ามันยาวเราก็จะมีแรงจับแล้วมันจะดัดได้ง่ายกว่าแต่อันนี้มันเป็นเศษท่อนะครับผมมายกตัวอย่างให้ดูมันก็เลยดูสั้นหน่อย โอเคมือจับแบบนี้ แล้วก็ ระยะแรกก็กะให้มันพ้นมือเพื่อเราจะได้จับถนัดนะครับก็ผมจะขีดประมาณนี้นะครับแล้วแต่เลยจะประมาณไหนก็ได้แต่ผมเอานี้แหละครับ ก็ขีดไว้หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็วัดระยะเมื่อกี้ สิบเอ็ดเซนนะครับวัดออกมาเลย สิบเอ็ดเซน แล้วก็วัดต่อมา คือระยะนี้ที่วัดเมื่อกี้สิบสี่เซนนะครับ ก็วัดสิบสี่เซนแล้วก็ขีดไว้ แล้วก็ slope ลงก็เป็นสิบเอ็ดเซนเท่าเมื่อกี้นะครับ นี่ครับมันจะมีทั้งหมดสี่ขีด สี่ขีดนะครับ อันนี้คือ จับแบบนี้ สี่ขีด สิบเอ็ดเซน สิบสี่เซน แล้วก็สิบเอ็ดเซนนะครับ ที่เราจะต้องดัดก็คือสี่ครั้ง ในการใส่สปริงรอบหนึ่ง แล้วก็สปริงมาทาบแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าสปริงมันยาวพอนะครับ ก็คือสามารถดัดได้ทีเดียวเลย ผมก็จะใส่สปริงไปนะครับ นี่ครับพับพับตรงนี้ไว้ครับ เราจะได้รู้ระยะ จะได้ไม่ต้องใส่สปริงขาดหรือว่าเลย นี่ครับ ปึ๊บพอดีแบบนี้ แล้วเราก็ทำการดัด ดัดอันแรกก่อนนะครับ ที่บอกเมื่อกี้คือมือจับแบบนี้ แล้วก็ใช้เข่าดัดนะครับ แบบนี้นะครับ พอประมาณก่อน อันหนึ่ง โอเค แล้วก็อันนี้ ดัดกลับมาแบบนี้นะครับ ฟึบ นี่ครับมันจะเหมือนเป็นคอม้าก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็หักกลับลงมานะครับ ก็ ให้ตรงที่ขีดไว้ จับให้มันตรงแนวนี้นะครับ ให้มันตรงกัน จะได้ไม่บิด ฟึบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ท่อนสุดท้ายก็ อึ๊บดัดกลับมาแบบนี้ มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราสามารถใช้ท่อเนี่ยเทียบได้นะครับ ว่ามันขนานกันหรือเปล่า อย่างในตัวอย่างนี้มันยังไม่ขนานนะครับ ในตัวอย่างนี้มัน นะครับ มันยังไม่ขนาน แล้วก็ปรับให้มันขนานได้ครับ ถ้ามันยังไม่ได้ก็ใช้เข่าดัด แต่งเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ นี่ครับ ถ้าอยากรู้ว่าระยะตรงนี้มันต้องสูงเท่าไหร่อ่ะ คือวัดจากความหนาของ สิ่งกีดขวางที่จะดัดข้ามนะครับคืออันนี้ในตัวอย่างมัน มันสูงประมาณ ห้าเซนครับเราก็เผื่อไปสักหกมันจะได้พ้นอันนี้มานะครับ วิธีวัดก็คือถ้ามันตรงแล้วเราก็มาเทียบแบบนี้นะครับแล้วก็วัดที่กลางท่อถึงกลางท่อ อย่างในตัวอย่างนี้ก็ได้ประมาณหกครึ่งระยะก็น่าจะได้นะครับ ลองวางดูครับว่ามันบิดหรือเปล่าถ้าบิดก็กดช่วย อ่าอันนี้ได้แล้วนะครับได้แล้วก็ถอดสปริง แล้วก็ใส่ในนี้เลยนะครับ ตบก้ามปูเลยครับปึ๊บ ปึ๊บ มันก็จะพอดีแบบนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะ slope ข้ามสิ่งกีดขวางแบบนี้ โอเค อันนี้คือใส่สปริงหนเดียวนะครับ จะได้ประมาณนี้ อ่าต่อมาคือกล่องใหญ่อันนี้ ทีเนี้ยสปริงมันไม่สามารถดัดทีเดียวได้นะครับ คือเราต้องดัดประมาณว่าคอม้ารอบหนึ่งก่อนแล้วก็ถอดสปริงแล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ดัดคอม้าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาวัดระยะให้ดูนะครับ อย่างอันนี้สิ่งกีดขวางสูงอะเราก็วัดความสูงก่อนเราจะได้รู้ว่ามันต้องข้ามไปเท่าไหร่ อ่าอันนี้สูงประมาณเก้าครึ่งนะครับ ก็เผื่อไปสัก สิบครึ่ง สิบเอ็ด ประมาณสิบเอ็ดครับอันนี้ประมาณสิบเอ็ด โอเคประมาณสิบเอ็ดนะครับ เราก็จำไว้ว่าสิบเอ็ด ทีนี้ก็วัดระยะที่จะเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่ากี่เซนตามความเหมาะสมเลยนะครับถ้ามันแคบเราก็ มันก็จะโค้งเยอะ เอ้ยมันก็จะแบบความเอียงมันก็จะเยอะ แต่ถ้าระยะมันสูงก็ยืดออกไปแบบนี้มันจะได้แบบดัดง่ายขึ้นครับ อย่างในตัวอย่างอันนี้ผมเอาประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ ยี่สิบเซน โอเคยี่สิบเซนแล้วก็อันนี้ ห่างออกมาประมาณ ความยาวกล่องอยู่ที่ประมาณ เกือบยี่สิบ สิบเก้าครึ่งแล้วก็เผื่อออกไปข้างละสองเซน หรือเซนครึ่งตามความเหมาะสมนะครับอันนี้ผมจะเผื่อเป็น ยี่สิบสามเซนนะครับอันนี้ยี่สิบสามอันนี้ยี่สิบ แล้วก็ต้องดัดให้ความสูงประมาณสิบเอ็ดโอเค เดิมระยะแรกมือจับแบบนี้นะครับให้มันถนัด แล้วเราก็ ขีดไว้หัวขีดประมาณนี้นะครับ ขีดไว้นะครับขีดแรก ขีดไว้ อ่าขีดแรกนะครับ แล้วก็วัดออกมา ยี่สิบนะครับที่วัดระยะเอียงลงไปแบบนี้คือยี่สิบ เราวัดยี่สิบ แล้วก็ระยะนี้ผมเพื่อเป็นยี่สิบสาม ก็วัดต่อมายี่สิบสาม แล้วก็เอียงลงก็เท่าข้างนี้เลยครับยี่สิบ โอเค ยี่สิบนะครับ โอเค อันนี้คือปลายท่อนะครับเราจะดัดส่วนข้างในก่อนเพราะใน กรณีถ้าเกิดท่อมันยาวเนี่ยเป็นเต็มเส้นเนี่ยถ้าเราดัดตรงนี้ปุ๊บแล้วเราจะไม่สามารถแยกสปริงเข้าทางนี้ได้ ก็คือมันจะติดโค้งนี้ แต่ถ้าเกิดแยกสปริงจากอีกฝั่งมาคือ เราก็สายไฟมันก็จะยาวครับมันก็จะยัดลำบาก แยกฝั่งที่มันใกล้ก็จะสะดวกกว่าครับโอเคจะดัดฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่ครับรอยที่สองแล้วก็กะให้มัน สปริงพอดัดประมาณนี้ แล้วก็พับสายไฟไว้ครับ แล้วก็แหย่สปริงลงไปแบบนี้ ปึ๊บให้สุดระยะที่เรามาร์กไว้ โอเคแล้วก็ทำการดัดนะครับ ดัดอันแรกอันนี้ก่อนนะครับ กลางเข่าจับแบบนี้ ฟืบแล้วก็ดัดมานะครับ ดัดมา อันนี้ และอันนี้ก็หักลงแบบนี้นะครับ ฟืบ อ่า จะได้ประมาณนี้ อยากรู้ว่าขนาดหรือเปล่าเราก็หาท่อเส้นยาวอีกท่อหนึ่งมาเทียบแต่อันนี้ผมไม่มีก็เลยเอาเป็นไม้อันนี้นะครับอันนี้คือมากไปต้องหักฝั่งนี้เพิ่ม แล้วเราก็ลองวัดดูนะครับอันนี้มาเป็นระยะเราเอาเป็นสิบเอ็ดเซนเราก็ดูความห่างมันได้สิบเอ็ดป่ะ จะมากกว่านี้ก็ได้ครับเป็นสิบสอง สิบสามก็ได้ก็คือมันก็จะข้ามสูงขึ้นแบบนี้อันนี้ผมวัดไปที่สิบเอ็ดนะครับ อ่าอันนี้ประมาณสิบสองอ่ะเกินมานิดนึงไม่เป็นไรครับ ใช้ได้ครับ หรือถ้าจะให้มาสิบเอ็ดเราก็คืนข้างละนิดนึง ข้างละนิด มันก็จะลดลงไปอีก อ่าได้ประมาณสิบเอ็ดแล้วนะครับ อ่านี่คือขนาดแล้วนะครับพอมาฝั่งแล้ว ได้นะครับ ทีนี้วัดระยะต่อมา ระยะนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วเราก็ดึงสปริงออกมาเลย แล้วก็ทาบระยะที่เรา mark ไว้นะครับ แล้วก็ใส่สปริง นี่ครับ แล้วก็งอกลับมาแบบนี้นะครับ อันนี้วางให้ตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าเวลามันเป็นท่อเต็ม เส้นมันจะยาวก็หาอะไรรองรองปลายครับ ให้มันเสมอขนาดแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็โค้งมา ปึ๊บ แบบนี้ก่อน อ่า ถ้าได้แล้วก็พลิกกลับแบบนี้ นี่ครับ จุดที่มาไว้ แล้วก็ดัดให้ตรงแบบนี้ครับ ฟึบ มันก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ลองเทียบดูครับว่ามันขนาดเปล่า ลองวัดดูว่ามันได้สิบเอ็ด ถ้ามันถ้ามันเกินเราก็คืนนะครับ โอเค อันนี้ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถอดเลยครับ แล้วก็ใส่ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นการดัดข้ามแบบนี้นะครับ มันก็จะสโลปข้ามสิ่งกีดขวาง แล้วก็ปรับให้มันสวยงาม อ่า โอเค ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มันก็จะข้าม มันก็จะขนานพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์ถามครับ หรือไม่ก็ดูซ้ำ หรือถ้าดูซ้ำยังไม่เข้าใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์หกสามหกเจ็ดหกแปด